เลยนะครับลูกแนะนําตัวนะครับโอเคแล้วก็เพลงนะครับลูกโอเคครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัทระโกนชะมึงปากครับวันนี้จะมาร้องเพลงพาออจูครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ thank you.